ครับ สวัสดีครับ ผมสุริยาป้อมสุวรรณครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนนะครับ
ครับผม
พิกัดกะบ้านศรีสมบูรณ์หรือว่าบ้านโนนศรีคูณนะครับ ตำบลเสาเดียว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับอ้าย
คลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิมาบอกให้พี่น้องเบิ่งครับ ในกรณีที่ว่าเฮาพุนกิ่งไปใหม่นะครับ
ครับผม
องุ่นสายพันธุ์นี่คือสายพันธุ์สกาลอตตาครับ เป็นองุ่นแดงครับ ไร้เมล็ดครับ
ครับ
คือในช่วงนี้พี่น้องเห็นก็สิเป็นประมาณ เห็นแต่ใบมันแม่นบ่
ครับ มีแต่ใบกับยอดน้อยเดียว
แม่น ดอกเขาสิออกช้าแน่จักหน่อยนะครับ บางช่อก็สิมีช่อดอกอยู่ประมาณนี้ครับ
มีแล้วบ่อ้ายตอนนี้
เริ่มกำลังออกมาแล้วครับ
โอ้
มันคือก็สิบ่คือสายพันธุ์ทางนี้เด้ ทางนี้เป็นแบล็คโอปอก็สิออกเร็ว
ครับ
สายพันธุ์นี้ก็สิเป็นสายพันธุ์ที่ว่าเขาเอิ้นว่าสายพันธุ์หนักแน่จักหน่อย
ครับผม
อายุเขาก็สิประมาณ 150 มื้อนะครับ ส่วนในช่วงที่การดูแลในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องบางคนที่เพิ่นโทรมาถามผมว่า พุนแล้วมันคือบ่มีดอก
ครับอ้าย
ถึงมันเพิ่นตกใจ <laughs> ไม่หยังดอก
สำหรับพันธุ์นี้พุนแล้วคือบ่มีดอก
แม่นครับ คือหนึ่งแหละ สาเหตุเขาก็คือว่าการสะสมอาหารเขาอาจสิบ่พอ
ครับ
ทั้งดินทั้งใบนะครับ แต่ว่าเขาสิออกช่อดอกช้าแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวตกใจ เดี๋ยวรอไปอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าอันนี้ยังบ่ทันได้ครบเดือน
โอ้ ตัวนี้เขาสิออกช่อนานกว่าหมู่
ครับ สิออกช้าแน่จักหน่อย
ออกช้า
บางไอ้ช่อนี่เขาสิออกใบออกมาบักยางยาวเลยเด้ เขาจังสิมีช่อดอก แต่บางอันก็สิออกดอกมาสั้นๆ ส่ำนี้ก็ออกดอกแล้ว ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวสิไปตกใจนี่คือจังช่อนี่ก็บ่ทันได้เห็นช่อออกมาอยู่
แม่น ยังบ่ทันเห็นช่อแล้วครับ เพราะว่ามีดที่แล้วนี่ ผมเฮ็ดเองเนี่ย ผมยังตกใจอยู่เลย
ครับ
มันเป็นแบบนี้เลยเด้
โอ้
บ่มีดอกเลย
ถ้าเป็นพันธุ์อื่นสิออกมาพร้อมดอก
แม่นครับ ได้เนาะ จังแบล็คโอปอนี่
นี่
ส่ำนี้ออกมาเห็นช่อดอกเลยเด้
โอ้ นี่ครับ แบล็คโอปอดกดก
ครับ
ดกโพดดกโพย
ปานนี้ <laughs> ทางนี้สกาลอตตาเป็นองุ่นแดงนี่
ครับ
เขาสิเอิ้นว่าพันธุ์หนักแน่จักหน่อย แล้วปานนี้ยอดเขาก็สิมีค่อนข้างออกสิมายาวอยู่ ก่อนสิออกช่อดอกมาแต่ว่าบางช่อเขาก็สิออกมาประมาณนี้
ครับอ้าย
เห็นช่อดอกแล้วก็มี
ครับ
นี่ปลาปลายครับ ปลาปลาย ทีนี้ในช่วงที่เขารักษา ดูแลรักษาเขาในช่วงนี้ หลังจากเขาออกใบมาประมาณจัก 30 เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง
ครับ
บ่ได้ให้หนาคือประมาณนี้เด้ ออกมาแตกออกมาประมาณ 30 เปอร์เซ็นต์นี่ ผมสิพ่นปุ๋ยทางใบ
โอ้ นี่ เริ่มพ่นแล้วบ่นี่อ้าย
อันนี้เริ่มพ่นไปแล้วครบแล้วเด้ สามรอบ
อ๋อ แต่ว่าตอนเพิ่นออกใหม่ๆ นี่
แม่น ออกใหม่ๆ เห็นใบประมาณจาก 30 เปอร์เซ็นต์เด้ บ่ทันได้ออกหลาย นะ เฮาพ่นปุ๋ยรอบแรกก็คือผมพ่นปุ๋ยสูตร 4 24 24 ทางใบ
ครับ
โดยปริมาณการใส่นี่ก็ใส่ประมาณ 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร 1 ต่อ 1 เว้าซื่อเถาะ
1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร
แม่นครับ
เบิดนี่ใส่หลายปานใดก็ซั่น เอาเบิดโรงเรือนนี่
เบิดโรงเรือนผมใส่บ่ถึง 5 ลิตร
โอ้ ก็ประมาณ 5 ซีซี
แม่นครับ แต่ว่าเฮาผสม 5 ลิตร 5 ซีซี เฮาพ่น พ่นเป็นละอองครับ
เอ้า
ซอยในเรื่องของการให้เขาติดช่อดอกประมาณนี้แหม
ละอองนี่ฝอยติอ้าย
ละอองฝอย
บ่แม่นจี้
บ่ อย่าไปจี้เด้ แต่ว่าสิบอกพี่น้องก่อนเด้อว่าปุ๋ยซุมนี่ฉีดใส่ใบอ่อนเนี่ย อย่าใส่ปุ๋ยหลายเด้อครับ ขอบใบเขาสิไหม้เลยเด้
โอ้
คือเขาเรียกว่าปุ๋ยเกิน
ครับ
ขอบใบสิไหม้ เพราะว่าเขายังเป็นยอดอ่อนอยู่นะครับ ซอยกระตุ้นในเรื่องของช่อดอกเขาๆ
ผิวบาง
ครับ ผิวบางๆ ละอองให้เขาสาดให้เขาครับ
ละออง
ให้เขาได้กินปุ๋ยทางใบตอนเช้านะครับ พี่น้อง
ตอนเช้า
พ่นตอนเช้า แล้วทีนี้เฮาสิพ่นระยะส่ำนี้นี่สามครั้ง
สามครั้ง ห่างกันโดนปานใด
ห่างกัน 3 วันครับ
3 วัน
อันนี้ก็ช่อดอกมาแล้วครับนี่
โอ้
นี่ก็เริ่มมีช่อดอกมาแล้ว
ดอกองุ่นนี่ตอนแรกมันสิเป็นปุ่มๆ น้อยๆ แนวนี้
แม่นครับ แต่ว่ามันสิออกบ่พร้อมกันเนี่ย พอพ่นสามรอบติดกันแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมสิต้องมายืดช่อเด้บัด ยืดช่อโดยการใส่จิ๊บ
จิ๊บเป็นยี่ห้อใดครับ มี
ปาคู่ครับ
ปาคู่
ตอนนี้ผมใส่ปาคู่อยู่ครับ มันสิเป็น 4 เปอร์เซ็นต์เด้ปาคู่
ปาคู่นี่คือจิ๊บ 4 เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แม่นครับ ว่ามัน 4 เปอร์เซ็นต์แหละ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ผมเบิ่งข้างขวด แต่ว่าจิ๊บยี่ห้ออื่นเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิใส่จิ๊บ 2 เปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
แต่ว่าผมใส่จิ๊บปาคู่เนี่ย ผมเบิ่งแล้ว ผมเบิ่งแบล็คโอปอ ผมใส่จิ๊บปาคู่เนี่ย มันก็เลย มันพอใจนะ
ขออนุญาตนะครับเนาะ
แม่นครับ คือแบล็คโอปอ ถ้าปกติมันนั่น มันสิบ่ยาวประมาณนี้เด้
ครับ
มันสิเป็นปุ้มๆ เด้ ถ้าผู้ใดยืดบ่ได้เนี่ย จังซี้มันสิปุ้ม ปุ้มคักแล้วบัดนี้เฮาสิไป เวลาเฮาตัดองุ่นเฮาสิตัดยาก แต่วันนี้เวลาเฮาซอยลูก เฮาก็ต้องซอยซุมนี้เขาออกนำ เวลาให้เห็นขั้วเขาพร้อมเนาะ
ครับ
แต่บางคนเสียดาย บ่อยากซอยออก มันหนา มันลูกมันดกจังซี้เด้
ครับอ้าย
แต่ว่าเฮาต้องซอย เวลาเฮาตัดมันจังสิบ่ถืกกิ่งเขา
อ๋อ
แต่ว่าการยืดช่อของเขาเนี่ย มันยืดได้ดีเนี่ย มันยาว มันยาวพอสมควรครับ มันยาวพอสมควรอยู่ รอบนี้มันถือว่ามันยาวกว่ารอบทุกรอบ
ปกติแบล็คโอปอนี่มันสิอุ้มลุ่มอยู่เนาะครับ
แม่นครับ เพราะว่าผมใส่จิ๊บเนี่ย ผมเปลี่ยนยี่ห้อลองเบิ่งซื่อๆ ดอก
มาเป็นจิ๊บปาคู่
แม่นครับ ก็เลยลองใส่นำสวนใหญ่ๆ เพิ่นลองเบิ่งที่เพิ่นแนะนำเนาะ
ครับ
เออ เฮาก็เลยเอามาใส่ลองเบิ่ง เออ ปรากฏว่ามันก็โอเคเด้
โอ้
มันช่อมันยาวดี เฮาก็พอใจเนาะ แต่ว่าผลลัพธ์ของเขาเนี่ย ต้องรอเบิ่งในช่วงมันสุกก่อน
ครับ
มันสิสุกช้าบ่ เพราะว่าองุ่นเนี่ยมันสิสุกจากข้างบนลงข้างล่าง
ครับ
มันสิช้าบ่ซั่นล่ะ
มันสิช้าบ่
ตามเวลาเขา ตามวันเขาเนาะ
ครับผม ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึง แล้วใส่หลายปานใดสำหรับจิ๊บปาคู่ในการยืดช่อรอบแรก
ยืดเดี๋ยวผมสิใส่ประมาณ 0.25 ซีซี อย่าจำผิดเด้อครับพี่น้อง บางคนจำผิดเด้
อ้ายสิเอาอุปกรณ์อีหยังวัด มันคือสิได้น้อยคักแท้
มันสิมีสลิงน้อยเด้ สลิงขาย
โอ้
สลิง 1 ซีซีแหม ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าบางคนนี่ที่ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดยืดช่อยืดหยังเนี่ย เพิ่นสิใส่คัตเตอร์บัด
ครับ
จุ่มปุ๊บ แล้วก็มาจุ่มใส่น้ำ 1 ลิตร ฉีดใส่ฟอกกี้ ฉีด
โอ้ แนวนั้นก็ได้คือกัน
ได้อยู่ แต่ว่าเฮาบ่เคยลอง แต่ว่าเห็นหลายๆ คนเพิ่นลองเด้อ อันนี้เป็นความรู้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอาไปใส่ลองเบิ่งได้ แต่ว่าผมบ่ทันเคยลองเด้
เฮาลองแต่โต 0.25 ซีซี
ซี โอ้ ต่อน้ำ 10 ลิตร
ต่อน้ำ
10 ลิตร
ฟังบ่ผิดบ่อ้าย 10 ลิตร บ่แม่นลิตรหนึ่งบ่
บ่ครับ ต่อน้ำ 10 ลิตรเด้อครับ
โอ้ย มันคือสิเบิดเป็นจักเทื่อจิบคันซั่น
โอ้ย ขวดหนึ่งนี่ เบิดบ่เป็นง่ายแล้ว
บ่
แต่ว่าเฮาสิยืดหลายๆ ช่วงเด้ เฮายืดเรื่อยๆ
โอ้ ครับ
แต่ว่าถ้าน้ำมันเหลือพี่น้องอย่าไปเสียดายเด้อ
เท เฮ็ดจั่งใด เท
เอากะเทราดโคนต้นแล้วหยังก็ต้นใส่ต้นไม้ โอ้ เฮาก็ได้ไป เฮาพ่นเอาส่ำนั้น
ครับ
แต่ว่าคันเฮาสิเอาน้อยเดียวบางทีมันก็ มันการตวงเนาะ มันก็ยาก คือว่านั่นล่ะ แต่ว่าเฮาต้องยอมเสียแค่ 0.25 ซีซี บ่เพราะก็คือเคิ่งของเคิ่งซีซีนั่นล่ะ
โอ้ ครับ ผมเข้าใจละกะซั่น ตอนแรกผมก็คิดว่าสิเอาจักลิตรหนึ่งแล้วก็สิตวงจั่งใด มันตวงยากเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ย ตอนแรกเฮาเฮ็ดเฮาบ่ฮู้จัก เฮาก็ว่าเฮาสิตวงยากนั่นแหล้ว
ครับ
พอแต่เฮาเรียนรู้ไปนำเพิ่น นำอาจารย์เพิ่นบอก เพิ่นว่า เออ ไปซื้อสลิงเด้อ 1 ซีซีก็มีขาย
โอ้ สลิงหลอดน้อยๆ
แม่น เฮาก็ดูดส่ำนั่นล่ะ เอามา 0.25 ซีซีก็ครึ่ง
0.25 ซีซี
เออ ก็ใส่น้ำ 10 ลิตร
10 ลิตร
แม่นครับ เฮาก็สิบวกสาหร่ายฟองดูเข้าไปนำ แคลเซียมโบรอนไปนำ
ครับ
เออ อย่างละ 5 ซีซี เออ เพื่อที่ให้เขาบำรุงช่อดอกไปพร้อม
ครับอ้าย
จั่งเพิ่นบอกว่าเวลาเฮายืดช่อเขาเนี่ย ช่อเขาสิอ่อนแม่นบ่
ครับ
อันนี้คือว่าอาจารย์เพิ่นก็บอกมาหลายๆ อาจารย์เนาะ เฮาก็ต้องเชื่อเพิ่น
ครับ
เฮาก็ทอดๆ กันไป ถ่ายทอดกันไปประมาณนี้ แล้วบัดนี้เฮาสิใส่พวกสาหร่ายซุมนี้เข้าไปซอยเขา เพื่อให้ช่อเขาเนี่ยแข็งแรง
สาหร่ายฟองดูนี่บ่ครับอ้าย
แม่นครับ สาหร่ายหยังก็ได้ สาหร่ายเขียวก็ได้
สาหร่ายเขียวก็ได้
ได้ครับ คือกัน ขอให้เป็น
สาหร่ายดง สาหร่ายดำที่เพิ่นใส่ก็ได้คือกัน
ได้ มันมีคุณสมบัติคือกัน
อ๋อ สาหร่ายนี่มีคุณสมบัติอันเดียวกัน
ครับ ครับ คล้ายๆ กัน
อ๋อ
แล้วบัดนี้แคลเซียมโบรอน พวกนี้นำคือกัน
โอ้
ใส่อย่างละ 5 ซีซี 10
อ๋อ ซีซี ตัวนั้นใส่ 5 ซีซี
ครับ
เพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นมาอีก อันนั้นเป็นสาหร่ายเด้
ครับ
มันบ่แม่นจิบ จิบนี่มันแฮงเด้
ถ้าใส่หลายจิบมีผลกับยอดบ่ หรือว่าสิยาวดีสิ
ยอดยาวอยู่ แต่ว่ามันสิม้วนติบัด
โอ้
เออ มันสิแต่ละช่วงบ่คือกันเด้
ครับ
ถ้าเฮายืดแล้วปุ๊บ มันยาวออกมาระดับหนึ่งแล้ว มันบ่ทันบานแม่นบ่
ครับ
เฮาบ่พอใจ เฮาก็ยืดตัวอื่นไปนำ เฮาก็โชยให้ตัวนี้พร้อม มันก็สิยืดออกมาอีก แต่ว่าต้องค่อยๆ เฮ็ดเด้ครับ เพราะว่ามันละเอียดเด้การยืดช่อ
ข้อควรระวัง
แม่นครับ ก็คือว่าอย่าใส่จิบเกิน
ครับ ครับอ้าย
แล้วบัดนี้สภาพอากาศบัดนี้ สภาพอากาศช่วงที่เฮายืดเนี่ย เฮายืดยามมื้อแลง อากาศสิเย็น
โอ้
ถ้าเฮายืดยามมื้อเช้า มันสายไปมันแดดออกแม่นบ่
ครับ
จิบเนี่ยมันอยู่ได้โดนเด้ มันก็สิเฮ็ดให้ช่อดอกเฮาม้วน ถ้าจิบมันแฮงอะนะ
ครับผม
ใส่หลายปริมาณหลายเนี่ย เพราะว่าเป็นหยังดอก จากประสบการณ์เจ้าของเฮาต้องบอกได้ เพราะว่าเฮาใส่แล้วบัดจิบเฮายืดหลายหรือว่าอากาศมันร้อนเนี่ย ช่อดอกเขายาวๆมาเนี่ยสิม้วนเลย ปลายม้วน
โอ้
ปลายม้วนเลยเสีย
เสียหายไปเลย
เสียหายไปเลย ก็คือว่าปลายนี่บ่ได้เลยเด้ เฮาต้องตัดถิ่ม
โอ้
ช่อองุ่นเฮาก็บ่งาม
ที่ดีก็ต้องค่อยๆแทงออก แทงออก แทงออกไปเรื่อยๆ จังซี่บ่ครับ
เฮาต้องหมั่นตรวจแปลงเฮาจักหน่อย ช่วงที่เขากำลังแทงช่อดอกเนี่ย
ครับ
เฮาก็ต้องเบิ่งซุมื้อว่าการยืดช่อนี่เฮาสิห่างกันจัก 3 มื้อ เฮาก็มายืดเทื่อนึง
ครับ
ประมาณนี้นะ เพราะว่าจิบเขานี่ก็สิอยู่ประมาณ 3-4 มื้อประมาณนี้ เฮายืดหลังเทื่อนึง
อ๋อ มันสิอยู่ได้ประมาณนั้น
แม่น เฮาก็สิเข้ามาเบิ่ง 3 มื้ออยู่เทื่อนึงประมาณนี้
ครับ
มาเบิ่งเทื่อนึง
ถ้าเกิดมันยืดแล้ว
ยืดแล้ว เฮาต้องยืดอีกบ่ พอใจแล้วเฮาก็พอ
โอ้ เฮาบ่ต้องไปเพิ่มเลย
แม่นครับ ถ้าพอใจว่าช่อมันยาวแล้ว บางคนน่ะเพิ่นเฮ็ดช่อยาวคักอยู่เด้ แต่ว่าผมก็ในมุมมองของผมนะว่ามันสวยงาม
ครับ
มันดี มันได้หลาย สวยงาม แต่ว่ามันอาจสิสุกช้าอยู่เด้
มันอาจสิสุกบ่ทั่ว
แม่นครับ สุกช้า ปลายเขาสิสุกช้า เพราะว่าองุ่นมันสิสุกจากข้างบนลงข้างล่างเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าความสวยงามน่ะยกให้เขาละ ถ้าช่อยาว
ครับ
เออ
แต่ว่าข้อที่เสียมันก็มี
บางสวนเพิ่นสิตัดปลายออกเลยเด้ ยาวหลาย
ครับ ผมเคยได้ยินว่าจังซั่นอ้าย
เห็นบ่
แม่นๆ
ตัดปลายออกเลย
เพื่อให้มันสุกเสมอเพิ่นว่า
แม่นครับ
แม่นบ่อ้าย ตัวนี้ซอยได้อีหลีแม่นบ่
ซอยได้ครับ เฮา บางคนบางสวนเพิ่นสิตัดออกเลย ตัดออกไปดองเลย
โอ้ ก็บ่ได้ถิ่มคือเก่าเนาะ ก็เอาไปเป็นองุ่นดอง
แม่นครับ
ไป
ตัดออกไปดองได้ อันนี้คือช่วงที่ว่าเฮายืดช่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าการพ่นปุ๋ยบอกไปแล้วเนาะ
ครับผม
พ่น 3 วัน
3 วันครั้ง
ครั้งหนึ่ง สูตร 4 24 24 ตัวหน้าห้ามเกิน 4 นะครับ
ครับผม โอ้ นี่ย้ำอีกเทื่อ
มันก็สิมีอีกสูตรหนึ่งคือ 4 26 26
ครับ
ก็สิหนักกว่าเก่าจักหน่อย แต่ว่าตัวหน้าห้ามเกิน 4 คือกัน
ห้ามเกิน 4 คือกัน
แม่นครับ ปุ๋ยตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าสูตรกับของอาจารย์เนาะ ที่เพิ่น
ครับผม
เฮาเรียน
ครูบาอาจารย์ที่เพิ่น
แม่นๆ
ส่งต่อให้เฮามาเรื่อยๆ
แม่นครับ เฮาก็ต้องบอกต่อพี่น้องผู้กำลังเฮ็ดจังซี่นะ
ครับ โอ้ย ดีแฮงครับอ้าย
แล้วบัดนี้อีกช่วงหนึ่งก็สิเป็นช่วงดอกเขาบานเด้บัด
โดนบ่จังสิเห็นดอกบาน ถ้าเป็นสวนของอ้ายในขณะนี้
มันก็บ่โดนปานใดนะ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ประมาณนี้ ถ้าดอกบานเขากำลังสิถอดหมวก เขาเอิ้นกำลังถอดหมวกเนาะ บาน
ครับ
ดอกขาวโพลนเลยเด้ ช่วงนั้นนี่เฮาสิเป็นการคัดเม็ดนะ
โอ้ เฮ็ดจังได๋ตัวนี้น่าสนใจครับ
บางคนบ่ฮู้ว่าคัดเม็ดจังได๋
บ่ฮู้อีหลีครับ
เฮาก็เรียนรู้ตามอาจารย์มา อาจารย์เพิ่นก็ถ่ายทอดมาเนาะ การคัดเม็ดหนึ่ง องุ่นเนี่ย ถ้าเฮาบ่พ่นคัดเม็ดเนี่ย มันสิติดทุกช่อ เอ้ย ทุกหน่วย แม่นบ่ มันสิหนาแน่น
ครับ
คือการพ่นคัดเม็ดเนี่ยคือการลดงานการซอยของเฮาลงได้
โอ้ บ่แม่นมันหนีบบ่ บ่แม่น
แม่นครับ เอามาหนีบ ก็คือว่าเฮาบ่ต้องหนีบหลายจังซี่แหม
พ่นไปเลย
พ่นไปเลย แล้วบัดนี้เขาสิคล้ายๆ เขาสิแป๊บแหม สิแวบแหม
ครับ
มันสิจับห่างบัดเนี่ย มันสิพอดีเลย
โอ้
จั่งแบล็คโอปอนี่ ปีนี้รอบนี้ผมบ่ค่อยได้ซอยเลยเด้ ซอยน้อยมาก
โอ้ ด้วยเทคนิคนี่
แม่นครับ
ต้องยกให้นะครับ พี่น้องครับ
ทีนี้เวลาเฮาซอยลูกแม่นบ่
ครับอ้าย
ลูกแค่ลูกเขียวๆ เขานะ ที่เป็นลูกแก้ว ลูกน้อย ลูกบ่สมบูรณ์ เฮาสิซอยออก
ครับอ้าย
แต่ว่ารอบนี้ผมได้ซอยน้อยมากอีหลีเพราะว่าเนื่องจากเฮาพ่นคัดเม็ดได้
โอ้ ครับผม
เขาสิห่วง บ้านเฮาเอิ้นมันห่วงอ่ะ มันห่วงแล้วมันสิลีบไปเลย
ครับอ้าย
ลีบแล้วบัดนี้มันสิยังแต่หน่วยที่มันสมบูรณ์
ครับ
เฮาก็สิได้
โอ้
ลดงานเฮาลงได้นะ ซอยน้อยขึ้น
ครับ เป็นการ
ประมาณนี้
มันพ่นบ่อ้าย เป็นยาบ่ครับ
พ่นครับ ใส่จิ๊บคือกัน
อ้าว ตัวเดียวกันนี่บ่
แม่นครับ ตัวเดียวกัน ใส่จิ๊บคือกัน แต่ว่าคนละสูตรกัน
คนละสูตร ต้องมีปริมาณ
แม่นครับ ต้องมีปริมาณ ส่วนปริมาณผมอาจสิจำบ่แม่นปานใดเด้อ เพราะว่าการเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องบันทึก
อ๋อ
แม่นบ่ บันทึกไว้
ครับ
เพื่ออิหยังล่ะ เฮาบ่ได้แม่นมือเก่า ประสบการณ์เฮายังบ่ทันได้หลาย เฮาเพิ่งปลูกองุ่นมาแค่ปี
ครับ
2 ปีเนาะ
ครับ
มีหยังเฮาก็ คืออันนี้มันเฮ็ดมีดละเทื่อแหม มีดละเทื่อสองเทื่อ มันก็สิโดนแหน่จั่งซี้นะ
มันก็อาจจะ
อาจสิลืม
อาจจะลืม
แต่ว่าเพื่อความเป๊ะเฮาต้องบันทึกไว้
ครับ
เฮ็ดเป็นเมมโมเฮาไว้ก็ได้ ทุกอย่างแหละ เวลาเฮาสิเฮ็ดเฮาก็มาเปิดเบิ่ง แต่ว่าผมอาจสิบอกพี่น้องบ่ได้เด้อในช่วงนี้นะ เพราะว่าถ้าบอกไปมันผิดนะ พี่น้องสิว่าผมอีก
เดี๋ยวจั่งมาปรึกษากันอยู่สวน
แม่นครับ ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรอีหลีแหละ คือว่าต้องมาคุยกัน
ครับ
ผมสิเปิดให้เบิ่ง ผมสิบอกเลยรายละเอียดเลย
ครับ แล้วก็ต้องมาเบิ่งหน่วยเบิ่งหยังใส่กัน มันคือของเจ้าบ่ มันคือจั่งซั้นได้เนาะ
ส่วนมากเพิ่นเป็นจั่งซี้ พู้นล่ะ
โอ้
บางเทื่อมาจากปู๊นโนนดินแดงพู้นล่ะ
เอามาปรึกษากันแนวนั้นดีกว่า
แม่นครับ
เพราะว่าถ้าบอกไปในนี่ของอ้ายมันสมบูรณ์มันก็สิใช้อีกยืดอีกแบบหนึ่ง
ครับ มันก็คนละอย่างสินะ
ถ้าของเพิ่นอาจสิสมบูรณ์บ่เท่า อาจสิใช้น้อยใช้หลาย ก็จั่งมาคุยกัน
ครับ ต้องมาเบิ่ง มาปรึกษากัน คุยกัน ปรึกษากันได้
แต่ว่าเขามาหางานก็บ่ไกลดอกครับพี่น้องครับ อยู่นี่ก็เขามาจากทางลาดยางก็ทางดีมาตลอดเลยครับ
แม่น
มานี่ก็คอนกรีตลงมานี่ก็สำบายครับ ถือว่าเป็นหม่องที่เขามาง่าย หม่องนี้เฮาอยู่พิกัดใดบ่ ย้ำให้พี่น้องให้อีกเทื่อหนึ่งนะครับอ้าย
บ้านโนนศรีคูณ
ครับผม
ตำบลเสาเดียว
ครับ
อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเฮาจั่งอันนี้เข้ามาอีก เบอร์โทรให้เนี่ยครับ
เบอร์โทร 089 522 5188 โอ้ จำง่ายครับ
ครับ อย่ากดผิดเด้อ
อย่าโทรผิดเด้อครับเด้อ
พร้อมกับองุ่นมีหลากหลายสายพันธุ์ที่ให้เฮาปลูกอยู่ในนี้นะครับพี่น้อง
แม่นครับ
มีต้นพันธุ์ขององุ่นนำ
นี่ครับ
แล้วก็เรียนสอนวิธีการปลูกแต่ต้นจนจบ มาซื้อกิ่งพันธุ์นำ
โอ้ย
พี่สุริยาเพิ่นก็สิสอนวิธีการปลูก
พี่น้องเพิ่นมาก็อยากได้ต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ก็ ผมก็บอกไปเบิดนั่นล่ะ การปลูกดูแลเบื้องต้นครับ แล้วบัดนี้เพิ่นก็สอบถามมาเรื่อยๆ แต่ละช่วงเพิ่นก็โทรมาถาม บางทีเพิ่นก็ว่าเกรงใจ ถ้าเกรงใจก็บ่ต้องเกรงใจดอก แต่ว่าบางทีเฮาอาจสิบ่ได้รับสายเนาะ
ครับ
มันก็ยาก งานไผงานมัน ก็คือว่าผมก็สิให้เพิ่นแอดไลน์ไปจังซี่นะ
โอ้
เจ้าถามในไลน์เอาเด้อ เวลานั้นผมก็เข้าไปตอบได้จังซี่นะ
โอ้ ก็ดีคือกันครับ
แม่นครับ อันนี้มันสิสะดวกทั้งสองฝ่าย
ขออนุญาตเอา QR code อ้ายขึ้นนำเลยเด้อ
ได้ ได้ครับ
เผื่อพี่น้องเพิ่นแอดไลน์ปั๊บมา
แอดไลน์มาเลยครับ
ครับ สิได้เบิ่ง
แอดไลน์แล้วก็อย่าลืมทักผมเด้อครับ เพราะว่าบางคนแอดไลน์แล้วบ่ได้ทักมา เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
โอ้
คันเพิ่นทักมาปุ๊บมันก็สิเตือนเฮาจังซี่นะ เฮาก็สิได้รับเป็นเพื่อน
โอ้ย ครับผม
ประมาณนั้นครับ
อันนี้เนาะครับ นี่ก็เบิ่ง เฮาเห็นภาพแต่ส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่า
ครับ
ภาพต่อไปเฮาแนมบ่เห็น ย้านพลาดไปคือจั่งอ้ายลาวว่าครับ เพราะว่าแต่ละข้อมูลแต่ละขั้นตอนมันบ่คือกันมันมีต้องมาฟังจากประสบการณ์ตรง
ครับ
แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันอยู่ในสวนเพิ่น เพิ่นสิบอกได้เบิดอยู่นะครับ พี่น้องมาเนาะ
<laughs>
ฝากเป็นกำลังใจให้อ้ายสุริยาแหน่เด้อครับ
ครับ
กับช่องยูทูบนำ
ครับผม
ครับ ที่ช่องยูทูบของอ้ายขึ้นให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ แล้วก็ฝากกดติดตามให้อ้ายลาวแหน่เนาะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็คือสิสมมาพาควรแก่เวลา ขอบพระคุณอ้ายหลาย
ครับ ครับ
เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ครับอ้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ